พี่เล่าเรื่องตอนเข้าไปในอุเทนให้ฟังหน่อย
อ๋อไอ้ข่าวหาเนี่ยนะที่ว่าไปบุกอุเทนใช่ป่ะเห็นคนถามกันเยอะอย่างนี้บางทีอะนะก่อนที่กูจะเล่าเนี่ยกูต้องเปิดหัวก่อนเลยว่า เวลาพวกมึงดูข่าวอะไรจากในสื่ออะอย่าไปเชื่อมากหรือเชื่อร้อยบางทีอะนะคนที่เขียนข่าวแม่งไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เลยเนื้ออกปะแม่งก็ได้ข้อมูลมาแล้วแม่งก็เอาไปพาดหัวข่าวให้มันดูแบบน่าอ่านอะบางทีบุคคลที่แม่งไอ้เหี้ยเป็นข่าวเหมือนกูเป็นต้นอย่างเงี้ยแม่งเสียหายโดยที่แบบ เราไม่มีทางที่จะไปโต้แย้งอะไรอะนะยิ่งสมัยก่อนแม่งไม่มีโซเชียลมีเดียด้วยเหี้ยพูดหรือแก้ตัวอะไรก็ไม่ได้เลยกูก็ปล่อยให้เป็นเลยตามเลย นึกออกไหมทีนี้ไอ้ข่าวเนี่ยมันเป็นอย่างงี้คือช่วงเมื่อก่อนนะนะช่วง กูว่าน่าจะตอนนั้นกูอายุประมาณสามสิบสองอะนะ ก็สิบห้าปีที่แล้ว กูป่วยช่วงนั้นอ่ะกูอย่างที่กูเคยคนรู้ว่ากูปาร์ตี้หนักใช่ป่ะทีเนี้ยแม่งก็มีช่วงที่แม่งรั่วๆแหละไอ้เหี้ยก็ มันก็เป็นวันหนึ่งที่กูเมาเหี้ยๆเลยกูไม่แน่ใจวันนั้นกูเมาหรือเปล่านะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยถ้ากูจำไม่ผิดอ่ะ แล้วกูก็กูช่วงนั้นกูอินกับเรื่องพระเจ้ามากกูก็จะแบบ เนื้อออกบ้ายังหลอนๆรั่วๆได้ยินเสียงเหี้ยอะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ย วันหนึ่งอะตอนนั้นกูมีคอนโดเว้ยอยู่ที่ไอเอสเปซตรงไอรัชดานะ วันนั้นกูแม่ง feel ไหนไม่รู้ไอ้เหี้ยกูแม่งเดิน กูแม่งอยากเดินอะเหมือนเดินสวดมนต์ของกูอะคือรั่วกูก็เดินไปเรื่อยๆเลยให้มึงนึกภาพอะจากตรงดินแดงอะเดินไปเดินไปเดินไปจนถึงไอ้เหี้ยเขาเรียกว่าอะไรวะทางที่ไปสยามอะเออเดินเดินนะเว้ยไอ้เหี้ยใส่รองเท้าแตะเดินไปเย็ดแม่จนถึงสะพานหัวช้างเดินผ่านไปแยกสยามนึกออกว่าแล้วเวลากูเจอกูเจอเขาเรียกว่าเหมือนกับรูปปั้นพระพุทธรูปหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยกูก็จะไหว้ตลอดทางนึกออกว่าแต่ด้วยความที่ตอนนั้นกูก็รั่วๆไม่ค่อยปกติอะกรรมวิธีในการไหว้กูมันก็ไม่ค่อยจะเป็นรูปเป็นร่างเหมือนคนอื่นเขาอะนะแต่ในใจกูอะกูก็คิดดีอะ ทีนี้กูก็เดินไปเรื่อยๆเว้ยจนอยู่ไปจุดกูเดินจนผ่านมาบุญครองอะจนไปถึงหน้าอุเทนอะ กูยังไม่รู้เลยมึงเข้าใจว่ากูไม่ได้เรียนช่างไอ้เหี้ย นึกออกว่าชีวิตกูกูเรียนต่างประเทศแล้วกูก็เรียนนานาชาติ ดังนั้นเนี่ยกูไม่เคยรู้ไอ้เรื่องของไอ้วัฏจักรของพวกช่างกลอะไรกูยังไม่รู้เลยตรงนั้นคือโรงเรียนอุเทนหรืออะไร ทีนี้พอมันไปข้างหน้าเนี่ยเขาจะมีศาลเป็นเหมือนมีพระพุทธรูปอยู่ตรงนั้นนะน่าน่าจะเป็นหน้าโรงเรียนเขาอะนะกูก็อยู่ข้างทางเข้าข้างหน้าเลยกูก็เข้าไปไหว้ปกตินึกออกปะเข้าไปไหว้พระอะไรปกติของกูเนี่ยแหละทีนี้ด้วยความที่กูก็ไม่ค่อยแบบจะปกติอยู่แล้วรั่วๆของกูอะกลับมากับท่าไหว้ของกูตอนนั้นนะพอกูไหว้เสร็จปุ๊บกูก็มีกระทงกระทืบเท้า กระทืบเท้าเหมือนกับแบบไอ้เหี้ยเหมือนกับพวกแบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนพวกเข้าทรงนิดนึงอ่ะเออเท่านั้นเองนึกออกป่ะแล้วมันก็มีไอ้รปภข้างหน้าเนี่ยเขาเข้ามาไล่กูบอกเฮ้ยทำอะไรวะกูยังสื่อสารที่อะไรไม่ได้กูก็ยังจะรั่วอยู่เอาตัวเองแทบจะไม่รอดเลยสัตว์นึกออกป่ะกูก็ไหว้เสร็จกูก็ออกมาทีนี้พอรปภแม่งมาแม่งก็พอหนึ่งคนสองคนแม่งก็มากันใช่ป่ะเยอะแยะวุ่นวายไปหมดกูก็อะไรวะไอ้เหี้ยกูจะไหว้พระของกูมาวุ่นวายอะไรกับกูวะใช่ป่ะทีนี้กูก็เหมือนกับมีปากมีเสียงเขาไงเขาถามทำอะไรกูบอกไหว้พระนึกออกป่ะทีนี้อีท่าไหนไม่รู้กูก็กูก็ไม่ได้มีอะไรนะเว้ยก็ไม่ได้ใครไม่ไม่ไม่มีใครมาหยุดไม่มีใครมามีเรื่องอะไรกับกูเพราะว่าณตรงเหตุการณ์ตรงนั้นน่ะ มีคนเห็นแค่สองสามคนเองสุดท้ายกูก็เดินไปเรื่อยๆจนไปถึงเอ่อจุฬา เดินไปถึงจุฬาแล้วกูไปไหว้พระที่จุฬาที่คนไปไหว้บูชากันน่ะเออกูก็ไหว้ทำความเคารพปกติแล้วพอดีว่าตอนเข้าใจว่ากูเหนื่อยเพราะว่าเท่าที่กูเล่าให้ฟังอะกูเดินตั้งแต่ดินแดงมาแล้วกูน้ำก็ไม่ได้กินกูก็เหนื่อยแล้วกูก็เลยนั่งอยู่หน้ารูปปั้นนึกออกมานั่งอยู่หน้ารูปปั้นโดยที่กูไหว้พระอะไรแล้วพอดีตอนนั้นน่ะ ด้วยความที่กูกินยาหมออ่ะปากกูแห้งกูก็เลยถุยน้ำลายเข้าใจว่าปากมันแห้งกูก็ถุยน้ำลายสักแป๊บนึงไอ้เหี้ยสงสัยจากรปภข้างหน้าที่ผ่านไกลๆก่อนถึงจุฬาเขาคงไปเรียกตำรวจตำรวจมาเยอะแยะเต็มไปหมดเหี้ยตามภาพที่เห็นเนี่ยกูก็เหนื่อยกูก็นั่งสูบบุหรี่ของกูไอ้เหี้ยสักพักตำรวจมาล้อมเป็นสิบเลยเว้ยตำรวจมาล้อมกูเป็นสิบคนแล้วก็บอกว่าเอ้ยทำอะไรวะกูก็งงอะไรของกูวะกูเข้าใจว่าด้วยความที่กูก็แบบทั้งเหนื่อยทั้งป่วยทั้งอะไรทีนี้ พอแม่งมามาเสร็จปุ๊บก็มาบอกกูว่าเอ้ยเอออะไรนะ ให้ออกไปสุดท้ายเขาเห็นว่าเป็นกูเป็นนิกกี้นิกกี้พิมพ์ไงเขาก็พูดดีหน่อยนะเขาบอกเออเนี่ยโอเคบอกกลับบ้านไปสุดท้ายวันนั้นก็ไม่มีเหี้ยอะไรกูก็ เอาเหี้ยกูก็นั่งแท็กซี่กลับเพราะว่ากูจะเดินไม่ไหวนึกออกไหมจากที่กูเดินจากคอนโดกูมาตรงนั้นอ่ะโอ้โหไม่รู้กี่กิโลสุดท้ายกูก็นั่งแท็กซี่กลับบ้านวันนั้นกูก็กลับมาถึงบ้านช่วงนั้นกู depressed มากใช่ป่ะ อีกวันสองวันแม่งมีข่าวมาซึ่งซึ่งกูงงมากเลยนึกออกป่ะกูไอ้เหี้ยกูก็ปล่อยให้แม่งเลยตามเลยกูก็ไม่เคยคิดจะแก้ตัวอะไรนะเพราะยุคนั้นมันไม่ได้มีโซเชียลมีเดียแล้วกูก็ไม่ได้อยากจะมานั่งอะไรแล้วแล้วสภาพกูตอนนั้นน่ะคือช่วงที่กูป่วยป่วย depress อ่ะกูก็ ไอ้เหี้ยมันก็ผ่านเลยไปเลยมานึกออกว่ากลายเป็นข่าวว่ากูไปบุกอุเทนเพราะว่าไอ้ตอนที่ตำรวจมามันก็คงมีพวกสื่อสำนักข่าวที่แม่งเป็นแบบอยู่ตามสอนอนะมาถ่ายภาพสมัยก่อนแม่งได้ภาพดาราแม่งก็ถือว่าเป็นข่าวแล้วใช่ไหมหน้าหนึ่งกลายเป็นข่าวหน้าหนึ่งแล้วก็ไปสำรวมบวกกับที่กูเนี่ยมีข่าวเยอะตอนนั้นอีกก็กลายเป็นว่าทำให้กูเนี่ยดูไม่ดีไปอีกนึกออกป่ะคือ เอาง่ายๆนะ คือถ้าใครคิดว่ากูแก้ตัวหรืออะไรกูคิดไม่ได้ขนาดนี้หรอกเรื่องเล่ากูอะหนึ่งสองก็คือมึงลองไปคิดดูดีๆ ชีวิตกูเนี่ยกูไม่เคยเรียนช่าง แล้วกูก็ไม่ได้เป็นช่างกลด้วย กูถามหน่อยแล้วกูจะไปบุกทำเหี้ยอะไรเพื่อไม่เห็นมีประโยชน์หาอะไรสำหรับกูเลยนึกออกป่ะชีวิตกูไอ้เหี้ยเป็นดารานักร้องนักแสดงมาเรียนต่างประเทศ ชีวิตกูไม่เคยไปวุ่นเกี่ยวอะไรกับช่างกลเลย กูยังไม่รู้เลยซ้ำไปกูอยู่ประเทศไทยกูเป็นคนกรุงเทพเนี่ยกูยังไม่รู้เลยว่าโรงเรียนตรงนั้นอุเทนกูเพิ่งมารู้ตอนที่มีเรื่องผ่านไปปีสองปีอ่ะดังนั้นเนี่ยนะเวลาคนเราจะเสพข่าวเสพพี่อะไรนะต้องดูด้วยนึกออกว่าข่าวหนึ่งแม่งลงข่าวสองข่าวสามแม่งก็อยากจะได้ไฮป์อยากจะได้แบบคนตามเยอะๆก็เอามาลงตามทำให้กูเนี่ยจะบอกให้เสียหาย พอวันนี้มีโซเชียลมีเดียเนี่ยแล้วกูมาทำในรายการเฮียเนี่ยก็เนี่ยได้พูดเป็นครั้งแรกเนี่ยยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันแล้วกดติดตามเพจกูด้วยจะได้เข้าใจกูใหม่ว่ากูเนี่ยไอ้เฮียเป็นผู้บริสุทธิ์ที่แบบถูกกระทำแบบเฮี้ยๆเลยนึกออกไหมเออตามนั้นและอีกอย่างหนึ่งคนอย่างกูนะกูเป็นคนน่ารักนะเว้ยกูไม่เคยดูถูกใครแล้วกูไม่เคยกูเนี่ยนะมีเพื่อนทั้งจนทั้งรวยทั้งทุกอย่างอ่ะกูไม่เคยดูถูกใครไว้คนหนึ่งกูอ่ะอืม
Six four ให้พวกคุณ flow ชอบโชว์ smoke some indo อยู่ริมหาดเห็น